ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่เล่นเกี่ยวกับ Minecraft ซึ่งโดยหลักๆแล้วนะครับ ช่องนี้จะเล่นเกี่ยวกับ Minecraft นานๆครั้งที่จะเล่นเกมอื่น สิ่งที่ผมเล่นมากที่สุดคือการเล่นเอาชีวิตรอด รองลงมาคือเกี่ยวกับ Redstone นะครับ และก็มินิเกม ช่องนี้ถ่ายคลิปแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อสตังค์อายุ สิบสาม ปีเกิดอันนี้คืออายุ สิบสาม ปีนี่คือหมายถึงตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อยู่ชั้นม หนึ่ง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมรับสิ่งที่ผมและผมรับทำการรีวิว Texture Pack เล่นแมป แล้วก็ผมขอปลอไว้ก่อนนะครับ ก็คือไม่เอาสยองสยองหรือหรือน่ากลัว และใช้สมองเยอะเกินไปนะครับ แต่น้อยๆได้นะครับ แล้วก็ผมรับโปรโมทช่องนะครับ แอปที่ผมใช้ตัดต่อคลิปคือ KineMaster และแอปที่ผมใช้ถ่ายคลิปคือ เอ ซี Screen Recorder นะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมเป็นผมอยู่ในค่าย YouTube Partner ชื่อ Full Screen นะครับ สิ่งที่ผมไม่รับและไม่ต้องการคือไม่ต้องการเลยคือ การรับทำ intro นะครับ แล้วก็คำท้ารุนแรงไม่เหมาะสม และนอกจากนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะคะสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ทาง Facebook หรือ ไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ทางใต้คลิปและความคิดเห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ